แจ้งโรงงานน้ำตาลปิดหีบอ้อยเจ็ดแห่งที่ไหนบ้างปริมาณอ้อยเข้าหีบล่าสุดข่าวดีโรงงานน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์จ่ายเงินช่วยเหลือหลังปิดหีบยี่สิบห้าบาทต่อตัน เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันอีกเช่นเดิมนะครับวันนี้มีข่าวดีจากทางโรงงานน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์นะครับที่มีข่าวดีนะครับจะจ่ายในส่วนของเงินช่วยเหลือนะครับให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยหลังปิดหีบนั่นเองครับซึ่งทางโรงงานน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์นะครับจะจ่ายเงินช่วยเหลือสนับสนุนอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทต่อตันให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับที่ส่งอ้อยให้กับทางโรงงานตั้งแต่วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับจนถึงปิดหีบนั่นเองครับก็ยินดีกับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับของโรงงานน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์ด้วยนะครับที่มีเงินสนับสนุนตรงนี้ให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนั่นเองครับ สำหรับปริมาณอ้อยโดยรวมทั่วประเทศเจ็ดสิบแปดล้านตันด้วยกันนะครับซึ่งมีโรงงานน้ำตาลสี่แห่งหีบอ้อยได้มากกว่าสามล้านตันนะครับและมีโรงงานน้ำตาลอีกสี่แห่งนะครับที่หีบอ้อยได้ต่ำกว่า สามแสน ตันซึ่งในช่วงสัปดาห์นี้นะครับมีหลายพื้นที่นะครับที่ลดลงนะครับตัดอ้อยไม่ได้เนื่องจากฝนตกหนักนะครับทำให้ปริมาณอ้อยเครื่องหีบลดลงต่อวันนั่นเองครับในส่วนของสถานการณ์ฝนตกนะครับจะมีอีกครั้งหนึ่งนะครับในสัปดาห์หน้าในช่วงวันที่หกจนถึงวันที่แปดมีนาคมซึ่งพื้นที่ฝนตกหนักนะครับจะกระจายตัวออกมากขึ้นนะครับซึ่งในส่วนของแปลงอ้อยที่ลุ่มนะครับจะมีความเสี่ยงที่จะลงตัดอ้อยไม่ได้นั่นเองครับซึ่งทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ